ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆที่รักการปลูกทุกท่านค่ะวันนี้อิ๋วชวนปลูกจะพาเพื่อนๆมาอัปเดต สวนถั่วนะคะถั่วที่ก่อนหน้านี้อิ๋วเคยทำวิดีโอเรื่องการปลูก ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะคะวันนี้จะพามาดูพอดีเขากำลังเริ่มออกดอกแล้วเราจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะคะและอิ๋วจะนำเสนอเรื่องเอ่อสูตรปุ๋ยที่เหมาะสำหรับ ในช่วงเวลาที่ถั่วออกดอกนะคะจะใส่ปุ๋ยให้เพื่อนๆดูนะคะถั่วที่ว่านี้ก็คือตัวนี้เพื่อนๆจำได้ไหมจะเป็นถั่วพุ่มนะคะถั่วพุ่มยี่ห้อนี้เลยนะคะยี่ห้อนี้ตามแบบนี้เลยนะคะเอ่อไม่ ไม่ไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะคะออกตัวก่อนเนาะแต่ว่าใช้ใช้ถ้าพวกถั่วพวกแตงจะใช้ของยี่ห้อนี้เขาเป็นประจำนะคะเนื่องจากว่าเขาจะเป็นพืชควบคุมที่ตรงปกนะคะเขาถ่ายรูปออกมายังไงเวลาเราปลูกออกมาก็จะได้ประมาณนั้นนะคะจะไม่เหมือนพันธุ์พื้นเมืองนะคะพันธุ์พื้นเมืองบางทีก็ถ่ายรูปมายาวๆแต่ปลูกออกมาได้ป้อมๆอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นพวกมะเขือยาวเนี่ยไม่ค่อยจะตรงปกนะคะ เอ่อแต่ถ้าเป็นยี่ห้อนี้น่ะชัวร์เลยค่ะเพื่อนๆอยากจะแนะนำเลยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากปลูกให้ได้แบบอิ๋วนะคะใช้ยี่ห้อตามนั้นเลยนะคะเพื่อนๆไปดูเอาไปหาซื้อเอานะคะมีทั้งแบบราคาถูกราคาแพงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยพื้นที่ที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ ดั้งเดิมเขาจะเป็นเอ่อ แปลงมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆจำได้ไหมแปลงมะเขือเทศอย่างนี้นะคะ ทีนี้พอเขาหมดอายุมะเขือเทศเริ่มเริ่มล้างลาไปแล้วอิ๋วไม่รื้อค้างเขาออกนะคะอิ๋วตัดเอาเป็นบางส่วนออกแล้วอิ๋วก็ใช้ปลูก เนี่ยค่ะพวกมะเขือเทศลูกท้อเนาะ อิ๋วยังคงเก็บเถาเขาไว้เพื่ออิ๋วต้องการที่จะให้ถั่วฝักยาว ถั่วพุ่มของอิ๋วเนี่ยค่ะถั่วพุ่มที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเราทำค้างให้เขาเขาก็ขึ้นค้างนะคะแต่เขาจะเถาเขาจะไม่ยาวเท่าถั่ว ฝักยาวที่เป็น สูงริบลิ่วยาวริบลิ่วนะคะอันนี้เขาเรียกเป็นถั่วพุ่มนะคะเราจะปล่อยให้เขาเลื้อยตามดินก็ได้หรือจะให้เขาขึ้น ค้างก็ได้แล้วแต่เราจะบริหารจัดการนะคะแต่ พอดีว่าอิ๋วมีพื้นที่น้อยพื้นที่จำกัดแค่ริมทางเดินตรงนี้นะคะซึ่งเป็นแปลงมะเขือเทศเนาะอิ๋วจะให้เขาเกาะขึ้นตาม สายเก่าของมะเขือเทศนะคะแล้วก็ต้นเก่าของมะเขือเทศเนี่ยค่ะจะให้เขา ขึ้นไปแบบนี้ตามเดิมเลยอิ๋วจะไม่ต้องรื้อหลายรอบหลายเที่ยวนะคะอิ๋วก็เลยปลูกนะคะปลูก พาเพื่อนๆปลูกในวันนั้น ปลูกลงไปแล้วนี่ได้ประมาณยี่สิบห้าวันนะคะเขาเริ่มจะออกดอกนะคะเพื่อนๆพอเริ่มออกดอกปั๊บ ถั่วฝักยาวเพื่อนๆต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะคะ นี่ไหมคะเริ่มเริ่มออกดอกนะเริ่มออกดอกประปรายเพราะว่าเพิ่งยี่สิบห้าวันนะคะ อันนี้เขาจะได้ผลผลิตเต็มที่ก็ ช่วงเอ่อ สามสิบห้า วันถึง สี่สิบ วันขึ้นไปนะคะ ในส่วนของถั่วพุ่มนะคะ นี่เห็นไหมสีม่วง เริ่มจะมีสีม่วงขึ้นมานิดๆหน่อยๆแล้ว แต่ว่าอิ๋วยังไม่ได้เปลี่ยนสูตรปุ๋ยค่ะ เพิ่งจะมาเริ่มเอาวันนี้นะคะ เอ่อ เพื่อนๆ จำได้ไหมอิ๋วบอกว่าการปลูกถั่วเพื่อนๆไม่จำเป็นไม่ต้องเน้นให้เขางามนะคะ ถั่วถั่วทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นถั่วพุ่มหรือถั่วฝักยาว ห้ามให้งาม ห้ามให้งามมาก นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเน้นให้งามเหมือนพวกแตงกวานะคะ แตงกวานี่ถ้าใบงามใบใหญ่ลูกเขาจะโตใหญ่สวย แต่เมื่อไหร่ที่ถั่วเรางาม ถั่วจะเป็นพืชที่แบบว่าถ้างามมากแล้ว เขาจะไม่ออกลูกออกดอกนะคะ ถึงออกดอกมาก็จะไม่ติดลูก เขาจะเขาจะเรียกเป็นอาการเป็นบ้าใบ เขาได้รับไนโตรเจนมากเกินไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นก็ง่ายๆ จับดูใบเลยค่ะ ใบเขาจะไม่พิ้วไปตามมือเราแบบนี้นะคะ พอจับดูแล้วเขาจะเป็นใบแข็งๆกรอบๆเหนียวเขียวปิดเลยนะคะ จับแล้วเขาจะเป็นแข็งๆขึ้นรูปเลย ไอ้กรณีถ้าเจอแบบนั้นนะเพื่อนๆต้องหยุดให้ ไนโตรเจนนะคะ ไนโตรเจนก็จะมีใน ขี้ขี้วัว ขี้วัวขี้ควายเป็นเป็นสัตว์ที่กินพืชอะค่ะ สัตว์ที่กินใบพืชเป็นอาหารน่ะ พวกนั้นน่ะอย่าเอามูลเข้ามาเด็ดขาด แต่ถ้าพวกเป็ดพวกไก่ที่กินลำกินข้าวเปลือกอะไรเงี้ยน่ะ เพื่อนๆเน้นเลยนะคะ เพราะเขาก็จะเอามาบำรุงพวกดอกพวกผลนะคะ อันไหนที่ ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ว่าขี้อะไรควรจะใส่กับอะไร เพื่อนๆก็นึกนึกง่ายๆ คือเขากินอะไรเขาจะบำรุงอันนั้นนะคะ กินใบเขาก็จะมีฤทธิ์ไปบำรุงใบ กินผลกินเม็ดกิน เอ่อเศษกินอะไรต่างๆ ที่ไม่ใช่ใบอ่ะเขาก็จะไปบำรุงส่วนนั้นนะคะจำง่ายๆแบบนั้นเลยนะคะสำหรับปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ทีนี้ของอิ๋วเนี่ยจะมีสองตัว เพื่อนๆวันนี้เขาเริ่มออกดอกเลยเนาะยี่สิบห้าวันออกดอกออกช่อ นี้แล้ว เราจะงดไนโตรเจนใช่ไหมเราก็จะมาทำการพรวนดินค่ะพรวนนิดๆหน่อยๆก็พอเอา เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องให้โล่งเตียนมากนะคะหญ้าให้มีนิดๆหน่อยๆพอให้เขาช่วย ปกคลุมความ เรียกความชุ่มชื้นไว้ในดินไว้นะคะถ้าโกนเกินไปก็จะแห้งจะแล้งนะคะเอาให้เขามีพอที่แบบไม่ให้รกเกินไปอะค่ะหญ้าตัดให้สั้นแค่นั้นก็พอนะคะไม่จำเป็นต้องแบบถางออกจะโล่งสเตียนนะคะเอาแค่เขาไม่ไม่รก พอที่เป็นเป็นที่อยู่อาศัยของหนอนนะคะเอาออกแค่นั้นก็พอนะคะแล้วเพื่อนๆสูตรปุ๋ยที่อิ๋วจะพาทำนี่คืออิ๋วใช้เป็นขี้ไก่นะคะขี้ไก่แกบอิ๋วไปโกยมาในคอกเมื่อกี้มีทั้ง ขี้ไก่ขี้ห่านขี้ไก่งวง ไก่ไข่ไก่หรือเป็ดอะไรค่ะอยู่ในคอกเดียวกันอิ๋วโกยมาทั้งหมดเลยนะคะแล้วในส่วนนั้นก็จะมีแกบด้วยค่ะอิ๋วเอาแกบให้เขาเขี่ยเล่นนะคะแล้วทั้งนี้ก็จะมี ปุ๋ยเคมีเสริมนะคะ ตัวนี้โลละยี่สิบห้าบาทจะราคาถูกที่สุดในบรรดา ปุ๋ย สูตรต่างๆนะคะ อันนี้เป็นสูตร สิบห้า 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 นะคะ อันนี้แนะนำเลยใส่ควบคู่กันนะคะ อิ๋วใส่แบบนี้สูตรนี้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือมะละกอ ถั่วบวบฟักแฟงอะไรพวกนี้อิ๋วจะใช้ใช้สูตรนี้เลยในกรณีที่พวกนี้เขาเริ่มออกดอกเราจะต้องเร่งเร่งหมากเร่งผลเขานะคะ จะใส่เคมีอย่างเดียวเคมีก็กินได้แป๊บเดียวก็ละลายหายไปใช่ไหมคะดินเราก็จะแข็งกระด้างอิ๋วก็เลยต้องใช้เป็น ปุ๋ยคอกเสริมไปด้วยเพื่อเป็นการบำรุงดินเสริมอินทรีย์วัตถุเข้าไปในดินไปในตัวนะคะดินเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะไม่เสื่อมคุณภาพนะคะพอนานๆไปเราก็จะลดเคมีลงนะคะพอเราดินเราดีเต็มที่แล้วทีนี้เราปลูกอะไรก็งามนะคะอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยนะคะ มันไม่แพงช่วงนี้มันจะสี่โลร้อยนะคะบางทีก็ได้สามโลร้อยอยู่ที่ว่าราคาตลาดขึ้นลงนะคะบางทีก็เจอยี่สิบสามบาทก็มีนะคะอันนี้ยายเพิ่งไปซื้อมาให้อันนี้อิ๋วจะใช้ไม่เยอะนะคะพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆใช้ประมาณหนึ่งช้อนแกงนะคะต่อหลุมนะ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าอิ๋วจะให้เขากิน น้อยๆแต่บ่อยๆนะคะบ่อยๆในที่นี้ของอิ๋วนี่ก็คือสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะพืชทุกตัวของอิ๋วนี่จะใช้แบบว่า แบบเคร่งครัดเลย สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะพอครบหนึ่งอาทิตย์อิ๋วก็จะมาทำทำแบบเนี้ย ให้เขานะคะ ไม่ต้องฝังก็ได้นะคะเพราะว่าอิ๋วจะใช้เป็น ปุ๋ยปุ๋ยคอกกลบข้างบนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีในวันนี้จำเป็นจะต้องโรยเคมีอย่างเดียวไม่มีขี้ไก่ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้หมูไม่มีพวกนี้มาโรยเพื่อนๆก็ใช้เป็นขุดลงแล้วก็เอาดินกลบนะคะเพื่อเวลาเวลาเพื่อนๆรดน้ำปุ๋ยเราจะได้มาไม่ไม่ไม่ ไม่ไปที่อื่นนะคะไม่มาลายหายไปที่อื่นนะคะเพราะว่าปุ๋ยเคมีนี่บางทีเขาก็ละลายลอยไปกับอากาศก็มีนะคะโดยเฉพาะเจ้ายูเรียไนโตรเจนนะคะ แต่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไปได้เหมือนกันนะคะแต่ว่ากบไว้ก็จะดีแต่นี้ของอิ๋วไม่ไม่ได้ให้กบเพราะว่าอิ๋วจะใช้ขี้ไก่กบนะคะ พอเราโรยปุ๋ยเคมีไปหนึ่งช้อนแกงแล้วเพื่อนๆก็เอาขี้ไก่ ขี้ไก่แกบขี้หมูขี้แพะ ขี้ไข่ไก่นกกระทาหรืออะไรก็ได้ค่ะที่ที่ไม่ใช่ เอ่อกินพืชเป็นอาหารนะคะ ที่ไม่กินไม่ได้กินใบเป็นอาหารเออเอากินกินเม็ดกินผลเป็นอาหารกินลำกินข้าวเปลือกกิน ปลายข้าวเป็นอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าเป็นวัวก็เป็นวัวนมที่เขาไม่ได้กินหญ้านะคะ สมัยใหม่วัวไม่ได้กินหญ้าอย่างเดียวก็มีนะคะ เออ ถ้าถ้าแบบนั้นก็ก็คือใช้บำรุงหมากบำรุงผลได้นะคะ จำง่ายๆแบบนั้นค่ะ เทคนิคนะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ แข้งคัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ดกตรงปกตามที่เขาเขาขาย ตะได้หมากดกๆแบบนี้นะเพื่อนๆต้องเคร่งครัดนะคะ ต้องมีวินัยในการใส่ปุ๋ยนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งไม่ใช่รดน้ำอย่างเดียวนะคะ ตัวคนเรายังหิวข้าวนะคะวันคนเรานี่กินตั้งสามมื้อเผลอๆก็มีกินจุกกินจิบยิบย่อยไปอีกนะคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ เขามีชีวิตจิตใจเขาก็อยากกินเหมือนกัน ให้แต่น้ำเขาอย่างเดียวเขากินไม่พอ เอ่อเขาไม่มีอะไรไปบำรุงดอกเขาไม่มีอะไรไปบำรุงผลเขา ดอกเขาก็จะร่วง ผลเขาก็จะไม่สวย เพื่อนๆคิดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับการดูแลถั่วพุ่มในช่วงออกดอกออกผลของอิ๋วก็มีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆให้ใส่ปุ๋ยประประมาณเท่านี้นะคะ ใส่อย่างนี้ต่อเนื่องเลย แต่ถ้าเพื่อนๆมีฮอร์โมนหมักน้ำหมักผลไม้หรืออะไรพวกนี้ค่ะ เป็นตัวเร่งเป็นตัวเสริม น้ำซาวข้าวหรือนมสดหรือไข่ ฮอร์โมนไข่อะไรประมาณนี้เพื่อนๆใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็คอยสังเกตเอาอย่าให้ใบเขียวปีนะคะ ถ้าเริ่มเขียวปีเพื่อนๆต้องหยุดบำรุงใบนะคะจำไว้อย่างนั้นเลย เพราะว่าถ้าเขียวปีเมื่อไหร่พืชเขา เขาจะมีตัวที่ไปบำรุงใบเขาเยอะเกินไปเขาจะสลัดดอกนะคะ ลูกเขาก็จะไม่มีนะคะอิ๋วเจอไปแล้วปีที่แล้วอิ๋วเข็ดมากๆเลยนะคะ อยากจะให้งาม อยากจะให้ดกบำรุงเข้าไปที่ไหนได้ไม่ไม่ดอกร่วงหมดเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับถั่ว แล้วก็ช่วงนี้หน้าแล้ง จะเป็นราคามากๆ อย่าปลูกยากนะคะ ปลูกยากนี่อย่างของอิ๋วนี่ฝั่งที่ไม่ค่อยโดนแดดเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยขึ้นนะคะ เขาจะชอบแดดนะคะ ในส่วนที่อยู่ชายคาเนี่ยชายคาเอ่อบวบของอิ๋วเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้อิ๋วก็ปลูกเท่าๆกันนะคะ แต่ว่าขึ้นหลอมแหลม สังเกตว่าเขาชอบแดดนะคะ ฝั่งที่อยู่แดดจะงามกว่านะคะ เพื่อนๆดูเรื่องแสงให้เขาด้วยนะคะ พวกถั่วพวกแตงเนี่ยดูดูเรื่องแสงให้เขาด้วยค่ะ เขาเขาชอบแสงประมาณมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆคอยสังเกตเอานะคะ แล้วก็คอยดูแลเขาไป เพื่อนๆช่วงนี้เอาออกขายนี่กำละสิบบาทขึ้นไปตลอดทั้งหมดเลยนะคะ ลดปริมาณบางบางทีก็นับฝักกันเลยแล้วค่ะ ช่วงนี้จากนี้ไปจนถึง ทั้งฝนเลยถั่วจะเป็นราคามากกว่าแตงนะคะ เพื่อนๆจำไว้เลยนะจดไว้เป็นสถิติเลยค่ะ เป็นเวลาทำเงินของเพื่อนๆ ส่วนเรื่องเพี้ยนะคะ เพื่อนๆอิ๋วต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี้อิ๋วปลูกถั่วทีไรอิ๋วจะต้องรบกับเพี้ยตลอด เพราะว่าอิ๋วไม่เข้าใจว่า ต้องดูแลอย่างไรนะคะ แต่ทีนี้พอเข้าใจแล้วเนี่ยอิ๋วจะเข้าใจเรื่องเพี้ยนะคะ เพี้ยนี่คือเกิดจากเพี้ยนี่เข้ามาเองไม่ได้นะคะ เพี้ยเขาเป็นเป็นสัตว์ที่ขาสั้นๆตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมใช่ไหมคะเจ้ามดนะคะ เพื่อนๆมดทุกชนิด อย่าให้มีในแปลง เพราะว่ามดเนี่ย เขา มดกับเพี้ยเขาเป็นสัตว์ที่พึ่งพาอาศัยกันนะคะ เจ้ามดจะอุ้มเพี้ยมาเลี้ยงที่ ยอดอ่อน ยอดอ่อนใบอ่อนของถั่วเรานะคะ เพี้ยเขาก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบ จากยอดของเรา แล้วก็เขาก็จะใบหงิกใบงอใบไม่สวยแบบนี้นะคะ แล้ว เพี้ยนี่ดูดดูดน้ำเลี้ยงจากพืชใช่ไหม แล้วทีนี้พอเพี้ยอ้วนตัวใส อ้วนกลมใสเลยทีนี้เจ้ามดก็จะมาดูดน้ำหวานจากในเพี้ยอีกทีหนึ่งนะคะ เขาเอามาเลี้ยงเพื่อเพื่อจะต่อชีวิตเขานะคะ เขาเป็นวงจรของเขา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆตัดปัญหาเรื่องเพี้ยไปก็คืออย่าให้แปลงมีมดนะคะ การที่ไม่ให้แปลงมีมดก็คือเพื่อนๆต้องรักษาความชุ่มชื้นในแปลงให้ได้นะคะ ลดน้ำให้ได้ไม่ให้แปลงแห้งนะคะ สังเกตของอิ๋วส่วน ส่วนไหนที่สายยางอิ๋วฉีดไปไม่ถึงอะค่ะปลายปลายแปลงทางนู้นจะชอบมีเพี้ยอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าน้ำไม่ถึงเพื่อนๆอย่าปลูกนะคะ เพราะเพื่อนๆจะเจอปัญหาเรื่องเพี้ยนะคะ ถ้าปลูกในกระถางถ้าลดน้ำไม่ถึง น้ำซึมลงไปไม่ถึงใต้ล่างกระถางมดจะเข้าไปทำรังอยู่ใต้กระถาง แล้วก็ เป็นอุ้มเพี้ยขึ้นมากินนะเพื่อนๆต้นไหนมีเพี้ยเพื่อนๆดูเลยในกระถางเพื่อนๆจะมีมดนะคะ ถ้าเจอมดเพื่อนๆต้องหาทางจัดการ จัดการกับมดง่ายกว่าจัดการกับเพี้ยนะคะจำไว้นะคะ มันก็จะมีประมาณนี้ง่าย ๆเลย โอเคค่ะสำหรับถั่วพุ่มก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวพอเขางามๆดกๆแล้วเดี๋ยวอิ๋วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พบกันประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ